อาชีพนวดอาชีพสปาหมอไมเคิลพิสูจน์มาเป็นสิบปีแล้วครับว่ามัน work สิบวันได้หมื่นสามไม่ธรรมดานะครับ วันนี้เราทำอาชีพอะไรก่อนที่แบบว่าเฮ้ยความสำเร็จมันไม่ได้แบบยากมันสำเร็จมันง่ายมากแล้วเรียนภายในแค่สามสิบวันเนี่ยคุณสามารถแบบมีมีงานมีอาชีพไปได้ตลอดชีวิตอะอาชีพนวดอาชีพสปาหมอไมเคิลพิสูจน์มาเป็นสิบปีแล้วครับว่ามัน work work ยังไงผมอะในฐานะเจ้าของร้าน ลูกน้องผมอะเดือนละสามหมื่นเป็นอย่างน้อยช่วงนี้เลยนะ ใครดูคลิปผมอะใครดูคลิปหมอไมเคิลอะคุณจะสังเกตว่ามีคลิปอะไรสี่หมื่นต่อเดือนก็มี
ถ้าทำงานสี่วันถ้าได้เจ็ดพัน
อืม เดี๋ยวนะสี่เอ่อสี่วันเจ็ดพัน
สี่วันเจ็ดพันแบบไม่
วันละเกือบสองพันบาทเลยนะไม่ถึงเดือนได้เกือบสามหมื่น หกหมื่นต่อเดือนก็มีเอาแบบเฉลี่ยทั้งเดือนดิอะขอทั้งเดือน
โอ้โห ทั้งเดือนหนู
อืม
ถ้าฟันจริงๆเลยนะคะ
นี่
<laughs> ก็เกือบหก
เกือบหกล่าสุดนะมีคนยอมเปิดเผยแล้วเจ็ดหมื่นแปดหมื่นต่อเดือนก็มีในประเทศไทยสายขาวนะครับ เออใครคิดว่าแบบเฮ้ยประเทศเนี้ยประเทศไทยทำงานประเทศไทยแล้วแบบไม่ดีเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ยุโรปอะตายกันหมดแล้วฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณสามารถสำเร็จได้ในประเทศเนี้ยไปต่างประเทศอ่ะง่ายมากใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นนายตัวเองอยากมีอาชีพอิสระแนะนำมาเรียนนวดเลยครับ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่พวกคุณที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัท นะยิ่งบริษัทมหาชนตำแหน่งล่างๆอ่ะ จะถูกปลดในปีหน้าครับ
ปลดในปีหน้าครับ
อันนี้กูรู้ทุกคนพูดตรงกันหมดแล้วนะเพราะปีหน้าจะมี เอ ไอ ตัวใหม่ฮะจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะเป็นปีที่เขาไงครับเขียนโปรแกรมกันแล้วปีหน้าเขาจะปลดแล้วฮะใครที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามใครที่ทำงานที่ไม่ใช้หัวสมองอ่ะแค่รับออเดอร์รับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ปีหน้าเต็มตัวตกงานเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ซะ วันที่คุณจะต้องใช้ความรู้เนี่ยมันจะมาถึงแน่นอนเนี่ยโอกาสมันมาโผล่มาป้าจับมันได้ คนรวยคนประสบความสำเร็จคือคนที่พร้อมในทุกๆโอกาสครับไม่ใช่โอกาสมาค่อยเตรียมตัวค่อยพร้อมชาติหน้าครับถึงจะรวยชาติหน้าครับถึงจะประสบความสำเร็จกระซิบบอกให้อาชีพนวดอาชีพสปาไม่มีวันตกงานตลอดชีวิต ประเทศเนี้ยอาชีพนวดอาชีพสปาเดือนละ สามสี่หมื่นหาได้ครับเดือนละ หกหมื่น เจ็ดหมื่นก็หาได้ครับเดือนละแสนก็หาได้ครับ ยิ่งถ้าคุณเป็นเจ้าของแล้วนะเดือนละล้านก็หาได้ครับคนนวดเป็นจะมีรายได้ประมาณนี้คืออาจจะแบบขั้นต่ำๆขี้หมูขี้หมาเดือนละ สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่น ตรงเนี้ย ขั้นต่ำนะซึ่งตอนนี้เป็น high season คนนวดเป็นอ่ะโกยกันมากกว่า สามหมื่น ต่อเดือนครับแต่ถ้าคุณนวดได้คุณนวดเป็นกับคนนวดได้ได้นี่แบบเอาไปเลยครับแถวสะดือเลยก็ได้อะชีวิตความเป็นอยู่ขอแบมือง้องานเขาตลอดชีวิตอยากได้เหรอครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
เปลี่ยนจากอาชีพหนึ่งอยากจะมาเรียนนวดมาทำนวดเพื่อเปลี่ยนชีวิตแต่ปรากฏไปเจอเขาหลอก โดนเขาหลอกเพราะผมก็โดนมาแล้ว พวกที่ไปเรียนสิบวันสิบห้าวันเนี่ยแล้วไปซื้อใบประกาศเพราะมันต้องซื้อครับ เพราะเขาไม่มีให้ คุณต้องไปซื้อใบประกาศใบทะเบียนเนี่ยหมื่นห้าเนี่ยค่าซื้อเนี่ย แล้วก็นวดไม่ได้เป็นจริง ๆ คือก็รับสมัครมาปรากฏลูกค้า blame กระจายครับ ร้านเกือบต้องปิด แต่กับอีกคนนึงแบบผมก็เลยแบบเนี่ยรับหมอมาจากโรงเรียนเนี้ยที่ที่อยู่ในคอมเมนต์นะลูกค้าแบบชมชมเลย คือจบใหม่ยังไงก็ไม่เก่ง แต่จบใหม่แบบมีความรู้ยังไงก็ดีกว่าจบใหม่ที่มั่วมา โอเคไหม แต่วันนี้ถ้าคุณนวดไม่เป็นอ่ะ คือไม่มีความรู้เรื่องการนวดจริงๆ เพราะคุณจะทำอาชีพเนี้ย แต่เฮ้ย step แรกคิดถึงแต่เรื่องงาน คิดแต่ถึงเรื่องรายได้ จบแล้วครับ คุณก็จะได้แค่แบบเศษเงินเขาอะคุณจะต้องเริ่มเรียนนวดเพื่อเตรียมความพร้อมครับ วันไหนที่แบบมีโอกาสเข้ามาแล้วอะคุณจะได้คว้าให้ทัน ใครที่อายุแบบ ห้าสิบ up ขึ้นไปมาเรียนนะ เพราะรู้ไหมว่าโรงเรียนที่หมอไมเคิลแนะนำเนี่ย คนเรียนสูงสุดอายุ หกสิบแปด ปีครับ แล้วมีงานทำแน่นอน หกสิบแปด เนี่ยชื่อแม่ชวี ตอนนี้ทำงานอยู่ฝรั่งเศสแล้วครับ เออ ขอให้คุณมีความรู้เถอะนวดเป็นจริง ๆ มีแต่คนแย่งตัว วันนี้ในมือที่ผมรู้มา หมอไมเคิลรู้มาว่ามีความต้องการนะครับ พนักงานนวด พนักงานสปาสายขาวนะ อีกประมาณ หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง
Oh my god!
ข่าววงในเลยนะ จากกระทรวงเลยนะ ที่ผมทราบมาเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวตกงานแล้วคำถามคือนวดเป็นจริงหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานทำนะครับ งานมันเยอะมากเป็นหมื่นตำแหน่งอะรายได้ถ้าจบจากโรงเรียนที่หมอไมเคิลแนะนำในคอมเมนต์นะขั้นต่ำก็สามหมื่นได้อยู่แล้ว คือพูดง่ายๆคือเรียนที่นี่ไปจบไปต้องได้งาน จบไปต้องนวดเป็น เพราะคุณครูที่นี่เขารู้ว่าถ้าพวกเราหรือนักเรียนน่ะนวดยังไม่เป็น ไม่ต้องจบหรอกครับ จบไปก็ตกงานเปล่าๆ จบไปก็เครียดเปล่าๆ จบไปก็รายได้น้อยเปล่าๆ get ไหม คุณต้องมีความรู้ก่อนครับทุกคน พอมีคุณรู้แล้วเนี่ย step สองมันมาเอง auto ครับ คุณจะไม่ถูกหลอกไม่ถูกเขาสวมเขาอะเออ เคยเจอไหมอะเรียนจบครบตกงานทันทีนี่บานประไทยเลยนะ ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่แน่นและรู้จริงมากเท่าไหร่ โอกาสในการทำงานจะมาเองครับ และไม่ต้องพูดถึงรายได้ครับ ตัวเนี้ยตัวรายได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไหนบอกมีงานให้แล้วมาเรียนเถอะสอนให้อย่าไปเลยนะ มาเรียนที่โรงเรียนที่หมอไมเคิลแนะนำนี่ แล้วคุณไปสมัครงานที่เขาครับ เทพกว่าเยอะ รายได้คุณจะขี่เพื่อนเลย เพื่อนไม่ถึง ห้าหมื่น คุณจะเกิน ห้าหมื่น ทุกคน
ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ มาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ